คลิปนี้จะมาสอนเซิร์ฟ VIP นะครับว่ามีสิทธิอะไรได้บ้างนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับให้เราไปกดที่เออรูปฟันเฟืองนะครับ มันจะมีรูปคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็รูปกุญแจล็อกนะครับ เซิร์ฟธรรมดาเนี่ย ไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่มีนะครับ นี่เหมือนเป็นแอดมินนะครับ แตะเตะผู้เล่นได้นะครับทำให้สภาพอากาศเป็นยังไงก็ได้นะครับสองนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือ Shift บวก P นะครับ ในคอมพิวเตอร์ทำได้เท่านั้นนะครับ นี่คอมพิวเตอร์ทำได้ ตัวหนึ่งแต่ว่าโทรศัพท์ทำไม่ได้นะครับ ให้กด Shift บวก P ไอตัว Shift เนี่ย คือตัว Shift ที่อยู่ด้านซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ ห้ามไปกดด้านขวานะครับ มันก็ไม่ได้ผล นี่ครับ ต่างๆเลย นะถ้าใครหนึ่งร้อย Robux นะครับ ถ้าใครมีเงินเนี่ย ถ้าใครเสีย ไม่มีเงินจะใช้นะครับ ไปเติมได้นะครับ โอเคไปกันเลย ไปกันเลยไปเล่น Roblox กัน